สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าของงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอ่าก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาดูผลสรุปของวันที่ สามสิบ กันก่อนนะคะอ่ามาดูผลนอยเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋าออก แปดเก้าศูนย์ ศูนย์มานะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์ตัวเด่นมานะคะ เก้าศูนย์ ตารางกำลังวันมานะคะ พี่น้องจ๋าส่วนตัวเจาะเนาะตัวเจาะก็หลุดไปนะคะอ่าส่วนล่างออก สามหก สามหก ก็หลุดนะคะ พิเศษบนออก แปดศูนย์เจ็ด พี่น้องเอ้ยศูนย์มามาอีกแล้ว แต่ ศูนย์เจ็ด ไม่ได้เอา พี่น้องจ๋าไปเอาถึงแค่ ศูนย์หก เนาะดูดิ ศูนย์หนึ่ง ก็ไม่มี ปกติออก เก้าแปดหก แปดหก น้องหนึ่งก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าล่าง แปดสี่ ก็ไม่มี สามสี่เจ็ด ดู สี่เจ็ด ก็ไม่มี มีแต่ สี่เก้า พี่น้องจ๋าล่าง เจ็ดห้า วันนี้สูตรหนึ่งหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าเฉพาะอ่าตารางกำลังวันเนาะตารางกำลังวันจะเข้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋าเด่นวิ่งรูดมานะคะที่ศูนย์นะคะอ่าแต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงเจาะหลุดไปนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะวันที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮานอย สูตรหนึ่งนะคะ เด่น วิ่งรูดอ่าก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ เผื่อมีตัวที่ชอบที่เหมือนกันนะคะอ่าสำหรับสูตรหนึ่งวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมี เจ็ด สี่ สอง ห้า นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดจะมีสามกับแปดนะคะพี่น้องจ๋า อ่า สามกับแปด ส่วนตัวเจาะนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเจาะก็จะมี แปดห้า แปดหก แปดแปด นะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมเอาแปดสามสามแปดลงมาด้วยนะคะ อ่า ส่วนตัวเจาะนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเจาะก็จะมีของสามเนาะ สามสอง สามสี่ สามเก้า นะคะ อ่า มาดูชุดกันกันก่อน เดี๋ยวค่อยดูตัวที่น้องหวึงชอบกันนะคะพี่น้องจ๋า อ่า ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ มักตัวใดก็อย่าลืมไปกลับนำเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ไปกลับทุกครั้งนะคะ บ่กลับตับแตกเด้อพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งบัดนี้ ชุดกันเด้อค่ะ อันนี้ชุดกัน อันนี้นะคะ เด่นวิ่งรูดสามกับแปด อย่าลืมยกสามแปดลงมาตรงนี้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า สำหรับแปดที่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือแปดแปด สามที่น้องหวึงชอบนะคะ สามเก้าเด้อค่ะเด้อ สามเก้า ส่วนชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดกันแปดเจ็ดนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ อ่า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋าป้องกันการลืมเนาะ อ่า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า น้องหวึงมีหลายสูตรนะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ บ่แม่นให้ตามหมดทุกตัวเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า มักตัวใดก็เลือกเอาตัวนั่นค่ะ แล้วก็ไปกลับนำ อ่า ก่อนออกไปนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องจ้า รวยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ